รถใหม่ป้ายแดงเราควรปกป้องก่อนการใช้งานอย่างเช่น Ford Everest คันนี้ สวัสดีครับ ศูนย์คลีนลี่คาร์เคลือบแก้วเซรามิกครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สาขาอรุณอมรินทร์สามสิบ นะครับผมกับงานเคลือบแก้วแท้เต็มระบบนะครับ กับ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ ซึ่งลูกค้าก็จองมาจากบางกอกน้อยทาง ฝั่งธนบุรีของเรานี่เองนะครับผม Ford Everest คันนี้นะครับเพิ่งออกมาแล้วก็โดนยางไม้มาทั้งคันเลยนะครับผมข้อเสียของการโดนยางไม้ก็คือเวลาโดนนะครับ สารที่จะเคลือบหรือว่าสาร เคลือบเซรามิกนะครับ สารซิลิก้าเนี่ยไม่ได้ป้องกัน ไม่มีสารตัวนี้ป้องกันแน่นอนอยู่แล้ว เขาก็จะซึมเข้าไปตัวสีของตัวรถได้ง่ายขึ้นนะครับ รถเพิ่งออกมาเราอยากจะเจอปัญหาอย่างนี้ไหม บอกเลยว่าหลายๆคนก็ไม่อยากจะเจอนะครับ แต่สิ่งที่เราเจออยู่แบบนี้เราป้องกันได้นะครับ กับงานเคลือบแก้วเซรามิก เรามาดูปัญหาว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ผมเชิญครับ ปัญหานะครับ เวลาเขาโดนนะครับคราบต่างๆ เนี่ย เขาเวลาเขาอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะครับเขาจะซึมไปตัวเนื้อสีนะครับ แล้วในสุดท้ายนะครับ เราก็ไม่สามารถขัดออกได้นี่แหละคือปัญหานะครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ยเสียหายเลย รถก็เพิ่งออกมา แล้วก็ไม่งามซะด้วยนะครับ เจอปัญหาอย่างนี้ แต่ขอแนะนำนะครับว่ารถเพิ่งออกมาเราก่อนเราใช้งานนะครับ เราก็ควรจะปกป้องก่อนดีไหมครับผม คือการเคลือบแก้วเซรามิก ชะลอการเกิดรอยนะครับ ปัญหาหลักๆ คือทำให้เราดูแลง่ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมเงาตลอดสวยตลอดนะครับคันนี้นะครับผม ก่อนรับรถลูกค้าไปใส่ชุดแต่งมานะครับ ชุดแต่งนะครับ แต่ว่าชุดแต่งนะครับ เขาไม่ได้จัดให้เราแบบสวยงามอย่างที่เราเขาออกแบบมานะครับ มีการพ่นต่างๆ การเก็บสีไม่เรียบร้อย เราต้องมาขัด เพราะว่าการขัดสีแบบเคลือบแก้วเซรามิกนี้ จะเป็นขัดแบบ show car หรืออ่าแบบกระจกนะใส่เป็นกระจกนะครับผม แต่นี้จะเป็นผิวส้มเป็นหลักๆนะครับ ที่เขาทำมารวมถึงตัวของ body ของตัวรถนะครับ จะเห็นว่าผิว ที่ไม่ใสหรือไม่เรียบเนียนนะครับ จะเป็นแบบขรุขระนะครับ ไม่มีมิตินะครับ เป็นเรามองเห็นรถไม่เงาก็เป็นว่าเรียกกันว่าแบบทื่อๆนะครับ จะไม่ใสไม่งามเลยนะครับ ก่อนเราเคลือบหลาย ๆ ท่านก็ถามว่ารถใหม่ รถใหม่เราต้องเตรียมผิวด้วยหรือแน่แน่นอนอยู่ครับ บอกว่าต้องเตรียมผิวทุกๆคันไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ก็ต้องเตรียมนะครับ เห็นไหมครับ ที่มันไม่ใสมันไม่อะไรต่างๆ เนี่ย เพราะเหตุผลเราต้องเตรียม เพราะว่าทำให้สีเขามันมีความ เงางามแล้วก็เป็นกระจกนะครับ ก่อนการเคลือบนะครับ ถ้าแบบว่าทำแบบ ไม่เคลือบไม่ขัดเลยเนี่ยทำวันสองอ่าแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ แปด หรือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำด้วยแต่ปัญหาของแต่ละ คันนะครับมาอย่างไร แต่ Ford Everest คันนี้นะครับ ค่อนข้างจะผิวส้มมากเลยนะครับ ผิวที่ไม่ โดยรถสีขาวนะครับผมเราจะไม่เงาอยู่แล้วนะครับ การขัดต่างๆเนี่ยยิ่งเป็นผิวส้มด้วยโอ้ไม่งามเลยนะครับ ดูรอบๆคันเลยนะครับ คันนี้แต่งมาค่อนข้างจัดเต็มนะครับ รอบคันเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ เราก็ทำ Ford Everest ค่อนข้างจะ มากหลายคันแล้วนะครับผมเจอปัญหาชุดแต่งมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ การแต่งตกแต่งก็จะไม่เหมือนกันแต่ละที่นะครับ เรื่องสีเรื่องผิวต่างๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ งานเคลือบแก้วเซรามิก คือการแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับ ท่านที่มีปัญหาอย่างปัญหาอย่างนี้มาอย่างนี้ แต่ท่านปล่อยไว้อย่างนี้แน่นอนครับ รถของท่านก็จะเสียหายได้ง่ายนะครับ เรามาเคลือบสารซิลิก้าหรือเซรามิกแท้กันป้องกันให้รถของเราเนี่ย ปกป้องสวยงามนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามกับศูนย์คลีนลี่คาร์ของเราได้นะครับผมเรามาปรึกษาก็ได้นะครับ ปรึกษาถ้าท่านเจอปัญหาเนี่ยท่านมาปรึกษาก่อนก็ได้ ท่านไม่ต้องทำก็ได้ ว่าเราแก้ปัญหาให้ท่านได้ไหมนะครับ แต่ละเคสบางท่านที่ออกมาอย่างเมื่อวานที่เราส่งไปนะครับผมเป็นรถที่โดนละอองสีมา ลูกค้าก็อยากจะทำสี แต่ว่า บางที่ก็บอกว่าแนะนำไปทำสี แต่ของเราแก้ปัญหาได้ เพราะว่าสีของโรงงานเนี่ยเป็นสีที่ดีครับ เราไปทำก็เสียหมดเสียราคาหมดนะครับผมโทรมาสอบถามให้เราให้ข้อมูลท่าน แล้วก็เข้ามาดูที่ร้านของเราได้นะครับ กับที่ศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรานะครับผมโอเคนะครับผม คิดถึงเคลือบแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์ครับ เราจะแก้ปัญหาให้ท่านได้ทุกจุดนะครับ โทรมาสอบถามของเรานะครับ สวัสดีครับ